สวัสดีค่ะมาพบกับอ้อกกอกนะคะค่ำนี้ ดึกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มกว่าแล้วนะคะ มาทำอะไรนะคะที่สวนยาง เรามาส่องหาเห็ดกันนะคะ เพราะว่า วันนี้เห็นในเฟซนะคะ เห็นในเฟซกันพากันได้เห็ดโคนนะคะ เยอะมาก แต่ของเรานี่สิจะได้ไหม อันนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกใส่มันก็เลย ไอ้นั่นหมดแล้วนะคะ ที่สวนยางก็มีเหมือนกันนะคะ แต่มันก็ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาหาเห็ดกันนะคะ เพราะวันวันนี้ออกมานอนที่สวนยางนะคะ เราจะเจอไหมนะคะ ส่องไปทางไหนก็ทำไมไม่เห็นมีนะคะ วันนี้เต็มเฟซเลยนะคะ เห็ดโคนนะคะ ใครไปหาก็ได้นะคะ ขนาดย่าอาชีไปหาก็ยังได้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวหาส่องหาก่อนนะคะ เราจะเจอไหมเอ่ย มาเสียงน้ำนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ เสียงน้ำไหล สงสัยจนหาจนเจ็บคอนะคะ เพราะว่ามองหาเห็ดนะคะ เพราะว่าช่วงดึกๆนะคะ มันจะ ตอนกลางคืนมันจะแบบเริ่มโผล่จากดินนะคะ ตอนเช้าๆมันก็จะเริ่มบานแล้ว เดี๋ยวส่องส่องนะคะ จะเจอไหมเนาะ สงสัยก้มจนเจ็บคอนะคะ หา แต่มันก็บางครั้งมันก็ไม่ออกที่เดิมนะคะ มันก็จะไปเรื่อยๆของมัน เพราะเชื้อมันก็จะไปเรื่อยๆนะคะ เชื้อเห็ด ปกติแถวนี้แถวสวนยางตรงนี้มันจะเป็นเป็นเป็นหมู่เขาเรียกเป็นอะไร มันจะเยอะนะคะ ส่วนมากเขาจะไปหาที่ ริมห้วยนะคะ แถวที่มีต้นไผ่ ต้นไผ่นะคะ อันนี้เรามาหาที่สวนยางนะคะ สวนยางก็จะได้เหมือนกันนะคะ ตรงที่มันเคยออกนะคะ เห็ด อันนี้ดึกแล้วก็ยังมานะคะ เพราะว่า วันนี้ออกมานอนที่สวนยางนะคะ มืดตื้อๆนะคะ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มันไม่ค่อยสว่างนะคะ นี่ แต่มันก็ออกแบบนี้นะคะ นี่เห็ด นี่ ถ้าเรามองข้างล่างมันจะเห็นแบบนี้เลย อันนี้มันโดนฝนแล้วหนอนมันกินแล้วนะคะ มันได้ ตรง ตรงละสองสามดอก นี่ไง แต่มันไม่ค่อยเยอะนะคะ มันโดนฝนแล้วทุกคน นี่ เพราะเราไม่เห็นนะคะ เพราะฝนตกทุกวันเกือบทุกวันนี่ นี่ เดี๋ยว ก้มๆเงยๆ ก้มๆเงยๆนะคะ นี่ไง อีกหนึ่งดอกนะคะ นี่ เห็ดโคนนะคะ แต่ส่องไฟตอนกลางคืนจะไม่เห็นนะคะ เพราะมันเป็นดอกสีน้ำตาลนะคะ ต้อง ดูดีๆนะคะ เดี๋ยวมองหาก่อนนะคะ เดี๋ยวมองหาเห็ดก่อน เจอไหมเนาะ นี่ไง ใช่ไหมทุกคน นี่ไง แก มาเก็บแน่ หานใส่มันนำเด้อ มีดพร้อม ทุกคนนี่เพิ่งออกเลยนี่ นี่นี่นี่ทุกคน โอ้โห สุดยอด เจอแล้วที่สุด ทุกคนเจอแล้ว นี่กำลังออกพอดี นี่เลยทุกคน สุดยอด นึกว่าจะไม่เจอแล้วนะคะทุกคน นี่ เราจะเดินไปเรื่อยๆ นี่ตรงนั้นก็เดี๋ยวมันจะเหยียบนะคะ เดี๋ยวจะเหยียบ นี่ไงทุกคนดอกเบ้อเร่อเลย นี่ นี่ขึ้นใหม่ด้วย บอกแล้วมันต้องเจอนี่โคนใหญ่มากเลยทุกคนนี่ โอ้ย นึกว่าจะไม่เจอแล้วนึกว่าโดนฝนหมดแล้วนะคะทุกคน อันนี้ตรงกอไผ่นะคะ สุดยอด สุดยอดภูมิใจมากนะคะ ภูมิใจมาก เจอเห็ดแล้ว เพราะว่าเดิน เดี๋ยวลองดูนะคะ เพราะว่า เดินไป นึกว่าจะไม่เจอก็เจอจนได้ นี่ นี่นี่นี่ นี่คน นี่คนเก็บว่างนี้ ห้อยไว้ก็ได้ นี่ทุกคนตัวช่วยมาแล้ว มีดเดี๋ยวเอาลงมาอยู่บ่
เสียมบ่
เออเสียมก็ได้เพิ่นได้เสียมตรงนี้บ่ล่ะ
มาหาอยู่ตรงกดมือ
เพิ่นมาหาอยู่บ่ซะ เขามันเคยออกอยู่แถวนี้นะ เพราะว่าตรงนี้ปกติมันจะ เป็นเห็ดโคนนะคะ นี่นี่ นึกว่าจะไม่ได้เหมือนเขาแล้ว แต่ก็ไม่เยอะนะคะ แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ปกติเคยได้ตรงนี้นะคะ เห็ดโคนเคยออกแถวนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปขอไปเก็บเก็บเห็ดก่อนนะคะ นี่เห็ดโคนเราก็ได้เหมือนกันจ้า ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย